ไม่รักนะอีไม่รักไม่ละเล ต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย ที่ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาและคุณชอบหมายังไม่ต้องเป็นหรอกตับสิชายเวลาแทงเดี๋ยวก็ผมมาใส่แล้วเชื่อไหมล่ะว่าผมอยากบอกนะมันชิบกันละชุดจัดของผมรู้จักที่จะสักทีไหม
สอนวิธีต่อสายหน่อยครับ ว่าจับคู่ยังไง ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับผมไม่ใช่การสอนแหละเอาเป็นเชิง เชิงแนะนำแล้วกันนะครับผม อ่ะเอาเป็นเชิงแนะนำแล้วกันว่า มีท่านหนึ่งสอบถามผมมาว่า สอนวิธีต่อสายนะครับผม วิธีการต่อปีนะครับผม ต่อปีนะครับผม ปีก็ จะมีสามปุ่มมาให้เรานะครับผมนี่ครับ อ่าแบบนี้นะนะครับ อันแรกจะเป็นกาวแล้วก็มีบวกแล้วก็รีโมทนะครับ แล้วก็ต่อให้ถูกนะครับผมอ่าโอเค แล้วทีนี้เรามาดูตรงปุ่มนะครับผมตรงนี้เป็น Input นะครับ Input คือเป็นตัวขาเข้านะครับนำสัญญาณเสียงเข้านะครับ ผมก็ใช้เป็นตัวบลูทูธนะครับผมของค่ายไอตัวนี้นะค่ายของค่าย เอ็ม ยู นะครับผมอันนี้ผมใช้บลูทูธตัวนี้ต่อเข้าช่องสัญญาณ Input นะครับผมส่วนสัญญาณ Output นะครับผม Output ก็จะมีช่อง front ช่อง rear แล้วก็ช่อง sub นะครับผม สำหรับนะครับผมสำหรับตัวเสียงกลางนะครับผมผมก็จะใช้สอง channel เลยนะครับผมทั้ง front ทั้ง rear นะครับผมผมจะต่อเข้าแบบนี้นะครับผมใช้แจ็คอันนี้นะครับผมแจ็ค แบบนี้นะสองสีนะครับ ขาวแดงนะครับผมต่อเข้า ช่อง front กับช่อง rear นะครับผมโดย ผมจะต่อเข้าต่อเข้าตัว power นะครับผม ตัว power ครับเสียงกลางมินิเก้าเก้านะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับผม เส้นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับผมก็ต่อเข้าทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่ง front กับฝั่ง rear นะครับผมแล้วก็ เราก็ดันปุ่มนะครับผมดันปุ่มตัวนี้ไป ฝั่งไอ้ full นะครับผม ถ้าเราดันมาทางฝั่ง เอฟ พี เอส นะครับผม เอฟ พี เอส เนี่ยมันจะเป็นเสียงเบสนะครับ เราต้องดันไป full นะครับถ้าขับเสียงกลางนะครับผมนี่ครับ แอมตัวเล็กครับเป็นยี่ห้อของอ่า เอ่อมินิเก้าเก้านะครับผมอันนี้กำลังขับอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะผมได้รีวิวไปแล้วสำหรับวิธีการต่อสายครับผมนี่ครับอ่า เราสังเกตนะครับผมจะมีอยู่สามสายกันนะครับผม ผมกำหนดให้สายสีฟ้าตัวนี้นะครับผมเป็นดำนะครับผม อ่า ผมกำหนดให้สีสายสีดำเป็นสายกาวนะครับผมแล้วก็จะมี อาร์ อี เอ็ม คือรีโมทนะครับ รีโมทผมก็จะทำสวิตช์นะครับสวิตช์พ่วงไปกับตัวแอมตัวที่สองเป็นแอมขับเบสนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับผมก็เราก็พ่วง เข้าไปนะครับผมนี่ครับดูนะครับสายมานี่นะครับ ผมพ่วงมาหา switching นะครับ นี่ครับพ่วงหา switching นะครับผมแล้วก็คีบแบบนี้นะครับนี่ครับดำกับแดงนะครับ อ่า switching ที่ผมใช้เป็นตัว switching โม สี่ร้อย แอมป์นะครับผมอันนี้เป็น สี่ร้อย แอมป์นะครับ เสียงดังมากเลยครับทุกคน นี่เรามาดูนะครับผม ต่อสายลำโพงใช่ไหมครับผมก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผม left กับ right นะครับ เราก็ กำหนดนะครับผม channel นะครับผม channel ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผมถ้าเป็น channel บนจะเป็น front นะครับผม ส่วน channel ล่างจะเป็น rear นะครับผม แล้วก็อ่าแล้วก็ปรับปรับให้มันแบบนี้นะครับอันนี้ผมใช้ขับเสียงกลางนะครับปกติไอ้ตัวนี้ขับเสียงเบสก็ได้นะครับแต่ว่ามันมันไม่แน่นเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเราขับเป็นเสียงกลางนะครับผมขับเป็นเสียงกลางก็เราต้องมาปรับข้างหลังนะครับ ปรับข้างหลังนะครับผมตรงตรงนี้นะ นี่นี่ครับตรงนี้นะครับผมทุกคน ปรับตรงนี้นะครับผม นี่ครับแบบนี้นะเราทำเสียง front นะครับผมทำ channel front เป็นเสียงกลางเราต้อง ปรับตัวนี้มาค่า full นะครับผมมันจะขับเสียงกลางนะครับแต่ว่าเราขับเสียงเบสต้องดันมาทาง F H P F นะครับผมจะจะเปิดเสียงเบสนะครับผมสำหรับ gain ก็เราก็ปรับเอา gain กับตัวนี้เป็นความถี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นการใช้ power ขับ อ่าขับเสียงกลางนะครับผมใช้มันเป็น full นะครับดันมาทาง full แล้วก็ต่อครับต่อแจ็คนะครับผมแจ็คเข้าแบบนี้นะครับผม ผมขับเสียงกลางสองฝั่งผมก็ดันเป็น full ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นเสียงกลางนะครับผม สำหรับตัว power เสียงเบสนะครับผมเบสก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ ใช้ขับเบสนะครับผม เอ็ม พี สามห้าศูนย์ ดี นะครับ ผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ต้นคลิปที่ดังบึ้มๆก็ ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับอันนี้ก็เบสก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ต่อเหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ต่อเหมือนกันกับ power เสียงกลางเลยนะครับผมก็ต่อไฟเข้านะครับผมก็มีสามปุ่มเหมือนกัน นะครับมีสามปุ่มเหมือนกันนะครับมี อาร์ อี เอ็ม นะครับรีโมท ปุ่มเก้านะครับผมอาจจะไม่เห็นนะปุ่มเก้าแล้วก็มีปุ่มสิบสองโวลต์นะครับนี่ครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะนี่ครับ นี่ครับเหมือนกันเลยนะครับทุกคนนี่ครับ สิบสองโวลต์ ไอ เอ็ม แล้วก็กาวนะครับ power ขับเบสก็ต่อเหมือนกันกับ power เสียงกลางนะครับผมนี่ครับ ใช้สามสายนะครับต้นจะมีรีโมทแล้วก็ผมใช้เป็นสวิตช์นะครับปิดเปิดตัวนี้นะ ครับ ทีนี้เราไปดูลำโพงนะครับผม ไอตัวตัวนี้ครับผมเป็น power ตัวเล็กผมใช้ขับลำโพง เสียงกลางนะครับผม อ่าผมใช้ขับลำโพงเสียงกลางอยู่ประมาณสี่ดอกนะครับผม power ตัวเล็กนะครับผมใช้ขับลำโพงเสียงกลางอยู่สี่ดอกนะครับผมนี่ครับ อ่าดอกเป็นขนาด หกจุดห้า นะครับผม หกจุดห้า นะครับผม ใช้ขับเสียงกลางสี่ดอกนะครับผมนี่ครับแกะให้ดูเลยนะครับ ดอกขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับผม ใช้ power อ่า mini mini เก้าเก้าขับนะครับผม อันนี้เป็นปีนะครับผมปีผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมปีอ่าเป็นปีของค่ายแพลทินัมนะครับแล้วก็จะมีบลูทูธ บลูทูธต่อเข้านะครับผมนี่ครับ มาดูเสียงกลางอีกรอบหนึ่งครับอันนี้เสียงกลางอีกนะครับผมทุกคนเสียงกลางตัวนี้นะครับผมก็ เป็นดอก หกจุดห้า นิ้วเหมือนกันนะครับผมทั้งบนทั้งล่างแล้วก็จะมี แหลมจานสี่นิ้วนะครับผมอันนี้นะครับแหลม tweeter นะครับสี่นิ้ว อันนี้เป็นเสียงกลางนะครับผมใช้แอมมินิเก้าเก้าขับนะครับผม
คนไหนยังโสดขอเสียงได้ไหมจ๊ะ พี่นาคบอกว่าขอล่อนก่อนค่อยแห่
ขอแล้วต้องรอดด้วยนะคะพี่นะคะ ตามคำขอครับผม คุณฉันคนนี้มันชื่ออีเมล อะไรสักสักมีหัวใจไม่นิดเดียว เราไปไม่มีทั้งทั้งที่วัน เอาละคืนนี้มีเสียงแรงแน่ๆเชีย ขอบคุณค่ะ
ไม่ดีมันไม่ดีได้ไงอีต้องเต้นเยอะแหละ
มาสิไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย ไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย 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 ที่ที่เอสโอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้ว่าจะปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็เริ่มเต้นใจเพื่อนๆบ้างนะอีฉันหยุดไม่ได้หยุดแล้วงั้นรักษาแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็พันรู้อะไรอยู่ที่ไหนรู้เดี๋ยวเอาละเดี๋ยวราดโอ้ยเกินสองคืนเลยมันก็ว่าคุณร้องน้องแอออกมาดูไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาหัวไม่
ไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย ไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย